To some people,
สำหรับบางคน
what I do is indistinguishable from a miracle.
สิ่งที่ฉันทำนั่นคือ ปาฏิหาริย์
The complexities involved in recreating life millions of years expired,
ความซับ ซ้อนและยากลำบาก ในการคืนชีพให้พวกสัตว์ล้านปี มันยากจะยังถึง
unfathomable.
ในมือขวา
In the right hands, genetic modification is the most powerful tool ever created.
การดัดแปลงพันธุกรรมคือ เครื่องมือที่ทรงพลัง ที่สุด เท่าที่เคยมา
Like any tool, it requires skill to wield.
ดังเครื่องมือที่ต้องใช้ทักษะในการควง และใช้มัน
And when used correctly,
อย่างถูกต้อง มัน สร้างศิลปะ
creates art.
ไม่มี ปาฏิหาริย์ที่นี่หรอก
There are no miracles here.
มีแต่วิทยาศาสตร์
There is science.
และการทดลองของฉัน
And my experiments are simply the next step.
เป็นเพียงแค่ทางพัฒนาสู่ ขั้นต่อไป
Why imagine the possibilities
ฉันจินตนาการถึงความเป็นไปได้ ว่าฉันสามารถ
when I can make them a reality?
สร้างมันให้เป็นความจริง วิวัฒนาการ
Evolution
เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น
is just the start.
แล้วก็ เราก็อยู่กันในเกม Jurassic World Evolution นะ แล้วมันจะ Jurassic Mod ของเราได้เองนะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกับ part ที่แล้วกันเลยนะ part ที่แล้วเนี่ยเราทำการสร้างเจ้าทรอดอนไปนะ แล้วก็ ยับเลย เอ้าทำไม คุย ทำไมมันอยู่นี่อ่ะ อุตส่าห์สร้างให้สี่ตัวอยู่ดีๆมึงไม่อยู่เองแล้วก็มา ชอบเนี่ย อีเด็กเปรต โอเคภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ เราต้องทำ quest อันนี้ให้เสร็จนะแล้วก็ทำ quest พวกนี้ ทำให้เรานั้นไม่ได้คัด เงินตายนะ ภารกิจของเราให้เราสร้างสตูดิโอเป็นมัด8ตัวเอมอนโตซอรัส4ตัวแล้วก็ โคลิโทซอรัสอีก4ตัวนะโดยเรตติ้งก็ต้องตามนี้ด้วย
Oh my God!
กงหนึ่งจัดมา ซึ่งถ้าการจะไปก่อต่อไปได้เนี่ยผม มันได้บอกผมเอาไว้ว่าต้องนำไปในก่อนนี้ให้ใส่ทั้งหมดก่อนนะ โอเค ผมชอบพื้นที่แบบสายมากอะมันดูสวย สวยมากเอาตรงๆไอ้สายตาผมนะ จัดมา โดยภารกิจของเราในวันนี้จะเน้นไปที่การทำ quest ไอ้นี่นะ นี่เลย Main Factory Rating 3 นาที อันคือยากอยู่ เราสามารถยกเลิก quest ได้ quest หนึ่งใช่ไหมบอก quest ที่ยากที่สุดก่อนไหมคือ quest เนี่ย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียอะไรแหละ อ่ะ quest ใหม่มา
I'd strongly
ถ่ายรูปไม่ได้ 5,000 เพราะเราไปถ่ายเจ้าโกเวเตอร์จาก part ที่ของเราดีกว่า
Intelligence is an essential part of security. We got a contract for photography that's just become available. Give it a once over.
ไอ้เหี้ยแม่งอ่านขาดแคลนมาก ผมมีตังค์1,750,000เพราะว่ารอบที่แล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวแล้วหาตัวย่อเติมได้ตอนไหนผมไม่รู้นะ โอ้ย โคเรเตอร์ของเราอยู่นี่ เอ้ยได้แล้วว่ะ quest เสร็จพอดี เราต้องการตังค์เว้ย โอเคมา
It pains me to say this, but you are
ได้เท่าไหร่ หมื่นคม ได้เกินโคตรเลย
Nice job. I feel like we are starting to understand one another.
ถือว่าเป็นอะไรหรือว่าเป็นการทำที่ไม่เสียเปล่า
You met the objectives and
เพจไปเลย
no less.
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อ นี่มันติด เพราะว่าเราไม่จำเพราะว่าตอนนี้มันไม่สำคัญนะ โอเคไหมสร้างอะไรบ้างวะ กูลืม ไอ้มอนโตโคลิโทแล้วก็สตูดิโอใช่ไหมอันนี้ปะโอ้ my 20,000 บาท 20,000 ดอลลาร์ต่อนาทีเลยนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดมาตอนนี้เราปล่อย quest ตัวครบ4ตัว quest easy
These new dinosaurs are perfect.
release
I think you've reached the moment you can take your efforts to the next level. I want you to introduce a pack of raptors into the enclosure and observe.
Velociraptor
And I want to keep a lid on this, so keep guest casualties to a
3ตัว เฮ้ย เกิดโรคติดเชื้อโคคาโบนาร่าเกิดขึ้น ส่วนใหญ่มันติดไอ้พวกเนี้ยไอ้สองกินพืชเนี่ย ยังไม่สร้างเปิดประตูให้เขาไปเลยกูเขาจะเข้าไงเนี่ย เวโลซิแรปเตอร์ของเราอยู่ข้างบน คือตัวนี้ ดูแล้วเราจะต้องหาทาง ให้ กรง ประตูมา ไป ตัวที่3
You're a natural at this. But you knew that already, I suspect. Still,
เนี่ยแม่งตอนฝนตกแล้วมันโคตรกระตุกเลยเนี่ยตอนแรกแบบเนี้ยแต่มันจะไม่ค่อยกระตุก โบยังไม่ได้สังเกตเจ้าโคลิโทซอรัสแบบแน่นๆเลย อันนี้มันเป็น skin แลมบิโอนะ โอเค How to go ว่าไงนะ เดอะสอาร์ horse together หรือเปล่าวะ อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ คือต้องปล่อยมา ไปจัดการไอ้พวกนั้นเหรอ ไอ้พวกเนี้ย อ่ะลองดูก็แล้วกัน ผมรู้ใช่หรือเปล่านะแต่ว่าที่รู้คือกูเตรียม ปืนยาสลบไว้จัดการก่อนเลย ถ้ามันพลาดนี่คือกูนี่หัวร้อนเลย ทำใหม่เลยเนี่ยไอ้พวกนี้คือเอาไปขายทิ้งหมดเกลี้ยงแล้วก็ผลิตใหม่จบ กลัวเลยจบ ไม่กลัวเลย ศูนย์เรียบร้อย โอ้ เสร็จแล้วใช่ไหม yes ยากกว่ารอบที่แล้วกี่เท่าวะ โอ้
That was unexpected and spectacular. Our guests do really love watching our dinosaurs fight. Modern
พอ เลย
colossal entertainment. Yeah. Just let me in on this, yeah?
All part of my research, and it boosted your entertainment value. A win all around, and
โอ้ย
considering how some of the animals
ต่อไปเป็น
I'd say
quest สุดท้ายมันที่เราต้องมาทำในเกาะนี้
the price, wouldn't you?
นะพอเราเสร็จ อีก quest นึงคือ
I don't like you, Dr. Wu.
เอาไปอีกเกาะหนึ่ง เลย
Not alone. But it is hard to argue.
เหนื่อยมากคุณผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันใครชอบก็ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เหลือเต็มที่แหละ ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า